ที่นี่อาณาจักรแห่งใหม่ บี คอนโดพหลโยธินรายล้อมไปด้วยความเจริญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ทางด่วน สถานีรถไฟฟ้า มหาวิทยาลัย สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำและมีร้านค้ามากมาย สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ บ้านราคาถูกๆ คอนโดราคาถูกๆ ทางนั้นเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเกินราคา แม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ ทุกคนคะทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมคอนโดแห่งนี้นะคะ ขายเพียงห้องเดียวไม่ได้ขายทั้งคอนโดนะ คลิปของโอจะดูแบบว่ายิ่งใหญ่อลังการ แต่ว่าเราขายแค่ห้องเดียว ห้องที่โอจะพาทุกคนชมในวันนี้อยู่ที่คอนโด B คอนโด พหลโยธินอยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลย ตรงนี้ล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกและความเจริญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัย โรงพยาบาล สถานีรถไฟฟ้าอนาคตข้างหน้าตรงฟิวเจอร์นะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ทางด่วนอยู่ด้านหน้าเราเลยขึ้นลงสะดวกมากๆเลยนะคะ รวมถึงโรงเรียนนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลที่อยู่บริเวณใกล้ๆ ระยะทาง หนึ่งถึงห้า กิโลมีทุกโรงพยาบาลเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเปาโลนะคะ โรงพยาบาลธนบุรี แล้วก็โรงพยาบาลปทุมเวช และอีกมากมายที่เป็นศูนย์การแพทย์นะคะ มหาวิทยาลัยที่อยู่ใกล้ๆ มีมกรุงเทพ มีธรรมศาสตร์ และมีหลายมหาวิทยาลัยนะคะ ตรงนี้เหมาะมากๆเลยที่เราจะซื้อไว้เพื่อเป็นการลงทุนหรือแม้กระทั่งอยู่อาศัยเองนะคะ วันนี้ถ้าใครที่แบบว่ามีลูกหลานจะมาเรียนอยู่ใกล้ๆนะคะ มหาวิทยาลัยมกรุงเทพ มรังสิต หรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ถ้าเราซื้อไว้และให้ลูกหลานของเราอยู่ เพราะว่าระยะทางที่ไปมหาลัยแค่ประมาณ สี่ห้า กิโลเองนะคะ ซื้อไว้ให้ลูกหลานอยู่ พอถึงจุดหนึ่งลูกหลานจบ เราก็ขายต่อ ก็ถือว่าเราไม่ต้องลงทุนเพื่อแบบว่ามาเช่า เพราะที่นี่นะคะ ถ้าเราซื้อไว้วันนี้ ไม่ได้อยู่เองปล่อยเช่า ก็จะได้ค่าเช่าต่อเดือนสำหรับห้องพักที่โอจะพาชมขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตรเนี่ย ที่นี่เขาปล่อยเช่าถ้าแบบว่าเฟอร์นิเจอร์ครบทั้งหมดเลย ราคาที่ปล่อยเช่าต่อเดือนนะ แปดพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลย ก็ถือว่าได้ราคามากๆนะคะ ดังนั้นใครที่จะซื้อไว้เพื่อจะเป็นการลงทุน ก็ถือว่าเหมาะมากๆ หรือจะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยเอง เพราะว่าตรงนี้ล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้า อย่างเช่น ฟิวเจอร์ เมเจอร์ อยู่ใกล้ๆเราเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นพนักงานบริเวณรอบๆตรงนี้ก็สามารถเช่าอยู่ได้ หรือจะซื้อไว้เพื่อแบบว่าเราอยู่อาศัยเอง ตรงนี้คือเหมาะมากๆเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมคอนโดที่โอจะพาชมนะคะ ห้องพักอยู่ที่ชั้นเจ็ด ห้องหมายเลข เจ็ดศูนย์แปด นั่นเอง ซึ่งจะเป็นห้องริมด้วยนะคะ ห้องนี้สวยมากเฟอร์นิเจอร์ครบเลยนะคะ คอนโดแห่งนี้นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เป็นคอนโดที่สร้างอยู่ตอนนี้นะตอนนี้นะคะ ไปสองอาคารแล้ว มีอาคาร เอ แล้วก็ บี นะคะ แต่ละอาคารนะคะ มีความสูงถึง แปด ชั้นนะคะ แต่ละอาคารเนี่ยมีห้องพักทั้งหมด สองร้อยสามสิบหก ยูนิต หรือว่า สองร้อยสามสิบหก ห้องนั่นเองนะคะ คำว่าคอนโดทุกคนมีค่าส่วนกลางไหม ทุกคนต้องตั้งคำถามนี้ ถ้าไม่ตอบเลยไม่ได้แน่นอนนะคะ ค่าส่วนกลางที่นี่มีค่ะ จ่ายกันเป็นรายปี ปีละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท เฉลี่ยออกมาก็ตกเดือน ตกเดือนละประมาณ หนึ่งพันแปดสิบสามจุดสามสาม บาท โดยประมาณนะ ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ ตรงนี้น่าอยู่มากๆนะคะ นี่คือถนนพหลโยธินเนี่ยอยู่ด้านหลังของเรานะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการแห่งนี้ ถ้าเราได้เข้ามาอยู่อาศัยแล้ว ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า ร้านสะดวกซื้ออยู่ใกล้ๆ ซักรีดเสริมสวยมีหมดเลยนะคะ รวมถึงความปลอดภัยที่นี่มีกล้องวงจรปิดหรือว่ากล้อง ซี ซี ที วี ติดอยู่รอบอาคาร ที่จอดรถสะดวกสบายกว้างขวางถนนหนทางเข้าในโครงการถือว่ากว้างมากๆเลย ห้องพักที่นี่เอาจริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ สี่ ไซส์ด้วยกัน แต่ไซส์ที่เราขายเนี่ยจะอยู่ในประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตรนั่นเอง ไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ เริ่มตั้งแต่เนี่ยค่ะที่จอดรถเลย อย่างตรงเนี้ยที่โอเดินอยู่เนี่ยคือเป็นสนามหญ้าสวนหย่อมที่เราสามารถมาออกกำลังกายรีแลกซ์สมอง เดินแบบว่าเบาๆด้วยเป็นส่วนตัวภายในคอนโดได้ดีมากๆเลยไปค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ คอนโดแห่งนี้ลืมบอกไปเลยค่ะทุกคนไปชมยังไม่ได้เดี๋ยวทุกคนจะต้องตำหนิโอแน่นอน ที่นี่ที่ไหนคะ ที่นี่คือตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะ ที่ดินหรือว่าโครงการนี้คอนโดแห่งนี้อยู่ติดกับถนนพหลโยธินเลยนะคะ ราคาที่ขายตรงนี้พลาดไม่ได้นะทุกคน ราคาเจ้าของตั้งไว้จริงๆแล้วนะคะ สองล้านสองแสนบาท ณ ตอนนี้ใครที่ซื้อเจ้าของลดให้ทันทีเลยให้ส่วนลด สามแสน บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสน บาทเท่านั้นเองนะคะ เฉลี่ยออกมาแล้วตกตารางเมตรละเพียงแค่ หกหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาท ไป เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่านิดนึง โอเคค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมแล้วนะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นถนนเข้าออกในโครงการ ถนนกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เราจะใช้รถอะไรเข้าก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆ และที่เราเห็นรถวิ่งไปวิ่งมา นั่นคือถนนพหลโยธินนะคะ แล้วก็จะมีทางด่วนผ่านด้านหน้าเราเลยนะ ตรงนี้นะคะทุกคนมีรถเข้าออกตลอดเลย เพราะว่าคอนโดแห่งนี้มีคนอยู่เยอะมากๆเลยนะคะนี่ นี่คือสวนหย่อมทุกคนภายในโครงการนะคะ ตึกที่โอจะพาทุกคนไปชมภายในวันนี้ นะคะ นี่เลยค่ะ ตึกนี้ ตึกนี้นะคะคือ B Condo มีทั้งหมด แปด ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยจะใช้ลิฟต์นะคะ ขึ้นไปยังชั้นบน ห้องพักที่โอจะพาทุกคนชมในวันนี้ อยู่ที่ชั้น เจ็ด ห้องหมายเลข เจ็ดศูนย์แปด ตอนนี้เราได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในโครงการค่ะทุกคนสวนหย่อมตรงนี้นะคะ คือเหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยนะคะ ใครที่เป็นแบบนักเรียนนักศึกษาที่มาเช่าอยู่หรือว่าพ่อแม่ซื้อไว้ให้ลูกอยู่ทุกคนนะคะ ตรงนี้เรามีที่แบบนั่งชิลๆนั่งเล่นหรือออกกำลังกายได้ดีมากๆเลยเห็นไหมคะ โครงการนี้มีความปลอดภัยค่ะ มียามคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีกล้องวงจรปิดติดอยู่รอบอาคารด้วยถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆนะคะ และมีร้านค้าร้านสะดวกซื้ออีกมากมายภายในโครงการ ฉะนั้นเราไม่ห่วง ฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าอยู่ที่นี่เราจะมีความนะคะอดอยากไหม ไม่แน่นอน จะมีตั้งแต่ร้านอาหาร ร้านซักรีด เสริมสวย เซเว่นนะคะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวางมากๆเลย ถ้าหากเราไม่ได้อยากใช้บริการนะคะ ร้านอาหารตรงนี้เราสามารถที่ไปห้างสรรพสินค้า อย่างเช่นห้างเมเจอร์ หรือว่าฟิวเจอร์พาร์ค ก็ห่างจากตรงนี้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตรเองนะคะ ไปค่ะทุกคน โอจะพาทุกคนไปชมนะคะ ที่คอนโดแห่งนี้นะคะ คอนโดที่โอจะพาชมคือมีชื่อว่า B Condo นะคะนี่ อันนี้คืออาคาร A มีทั้งหมด สอง อาคารนะ A กับ B นะ ของเราอยู่ที่อาคาร A นะคะ ทุกคนไปกันค่ะ นี่คือใต้อาคารที่เป็นพื้นที่จอดรถสำหรับลูกบ้านที่นี่นะคะ ที่นี่นะคะมีความแสงสว่างตามจุดต่างๆ กลางคืนไม่ต้องกลัวนะ ไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัว ที่นี่เป็นคอนโดใหม่ด้วยนะทุกคน มียามคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาและมีกล้อง วงจรปิด ซี ซี ที วี ตามจุดต่างๆ เห็นไหมคะ นี่ ไปกันค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ตรงไหนที่คิดว่าแบบเป็นความแบบว่าน่าสนใจของคอนโดหรือว่าความปลอดภัย นี่คือห้องไฟนะคะ อยู่ตรงนี้ มีห้องน้ำสำหรับแบบเพื่อนฝูงมาหา ญาติพี่น้องมาหานะคะทุกคน มีนิติคอยดูแลนะคะ ค่าส่วนกลางปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็เฉลี่ยจะตกเดือนละประมาณ หนึ่งพัน แปดสิบสามจุดสามสาม บาท นี่ อาคาร A นะคะ ถึงแล้วค่ะ คือว่าเรานะคะ พาทุกคนชมจาก อาคารจอดรถ หรือว่าเข้าจากด้านหลังก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ที่นี่มีนักศึกษาเยอะเพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาลัยนะคะ นี่คือด้านหน้าอาคารนะคะทุกคน อ่ะ ออกมาให้ทุกคนได้เห็นสภาพบรรยากาศอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นทางเข้า อาคารสูงแปดชั้นนะคะ อ่า เห็นไหม มีรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Grab Food Panda เข้าออกอยู่เยอะมากๆตลอดทั้งวันเลย ทุกครั้งที่เราจะเข้าออกอาคารนะคะ เราจะต้องสแกน นี่เลยค่ะ คีย์การ์ดก่อนเนาะ แล้วก็จะเดินเข้ามา บริเวณโถงตรงนี้นะคะ เราก็จะมี mailbox เนาะ ซึ่งก็จะมีบ้านเลขที่ตามนะคะของเราเลย มีพื้นที่นะคะ นั่งเล่นตรงนี้ชิลๆได้เลย ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องโถงที่เรามานั่งเล่นชิลๆอ่านหนังสือได้สบายๆเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ลูกบ้านเนี่ยได้แบบว่ามีมุมต่างๆ นั่งเล่นนอนเล่น แล้วก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้เราเดินเข้าจากทางนี้ก็ได้ แต่เราเลือกที่จะเดินผ่านนะคะ ห้องโถง เพื่ออยากให้ทุกคนนะคะ เห็นถึงสภาพบรรยากาศภายในคอนโดนี้ก่อนเนาะ อ่า ก็จะมีประตูมีความปลอดภัยเป็นชั้นๆ เราจะใช้ลิฟต์นะคะ ขึ้นลงก็ได้ หรือว่าเราจะใช้บันไดก็ได้เช่นกันนี่ แต่ว่าของเราอยู่ชั้นเจ็ดก็คงไม่สะดวกที่จะใช้บันไดเนาะ เดี๋ยวรอลิฟต์เปิดนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือจะไปที่จอดรถได้เลยนะ ไม่ต้องเดินผ่านห้องโถง นี่ลิฟต์มีอยู่สองฝั่ง แต่ว่าเราจะใช้ลิฟต์อันนี้นะคะ ตอนนี้ลิฟต์ลงมาที่ชั้นสามแล้ว ตอนนี้ลิฟต์เปิดแล้วทุกคนมา เข้ามาเลยค่ะ เห็นไหม นี่มีแอร์ด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ชั้นเจ็ดนะคะ นี่กดปึ้ง เห็นไหม ลิฟต์เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ปิดแล้วค่ะ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่ชั้นเจ็ดกันค่ะ อ่าทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่ชั้นเจ็ดเรียบร้อยแล้วมา เราจะไปห้องพักนะคะ หมายเลขเจ็ดศูนย์แปดกัน ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาเดินอยู่หน้าห้องนะคะ ซึ่งทั่วๆไปเนาะคอนโดจะมีทางเดินที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ห้องของเรานะคะเป็นห้องที่อยู่ริมพอดีเลย ไม่ติดกับใคร เพราะฉะนั้นเราอยู่แบบส่วนตัวส่วนตัวเงียบสงบได้เลยนะคะ ย้ำนะคะทุกคนใครที่สนใจนะคะเพื่อการลงทุนนะคะ ซื้อแล้วก็เข้าแบงค์ไว้ แล้วก็เก็บค่าเช่า เอาค่าเช่านั้นนำไปผ่อนห้องก็เราจะมีทรัพย์สินขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวได้ง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนค่ะโอมาถึงที่ห้องหมายเลขนี้เลยค่ะ เจ็ดศูนย์แปด เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปชมภายในห้องกันนะคะว่ามีอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้เราได้กุญแจเรียบร้อยแล้ว ใครที่จะจะขึ้นจะลงที่คอนโดแห่งนี้ต้องใช้คีย์การ์ดนะคะ B คอนโด เปิดได้แล้วค่ะทุกคน นี่ ภายในห้องนะคะ ตอนนี้ไม่มีคนอยู่เลยนะคะ สภาพห้องก็จะเป็นประมาณนี้ปะเดี๋ยวพาชมดีกว่านะคะ ตรงนี้มีอะไรตรงไหนบ้างเฟอร์นิเจอร์ส่วนไหนที่เจ้าของนั้นยกให้ ห้องของเรานะคะเป็นห้องที่แบบว่าอยู่ริมเลยนะทุกคน ก่อนที่เราจะไปชมข้างในห้องเดี๋ยวให้ชมตรงนี้ก่อน อ่าหนึ่งเลยคือหมายเลขห้องนะคะ ห้องนี้อยู่ชั้นเจ็ดหมายเลขห้อง เจ็ดศูนย์แปดนะคะ เมื่อสักครู่โอพาทุกท่านนะคะ ชมสวนหย่อม นี่ค่ะทุกท่าน สวนหย่อมเราก็จะมองเห็นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมองเห็นทางด่วน มองเห็นถนนพหลโยธิน สิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดอยู่ด้านหน้าเราแล้ว นะคะ นี่เลย มีลูกบ้านค่อนข้างจะอยู่เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ตรงนี้คือจะเป็นทาง ทางเดินระหว่างห้องนะคะ ของอาคารแห่งนี้นะทุกคนเห็นไหม ไป เริ่มแรกเลยเนาะโอจะพาทุกท่านชมนะคะ พื้นคอนโดนะคะ พื้นห้องน่าจะเป็นลามิเนตนะคะ ลามิเนตไม่แน่ใจแต่ว่าลายใช่นะคะ ผนังเป็นคอนกรีตทั้งหมดเลยค่ะทุกคน ตามห้องต่างๆ จะมีกั้นด้วยกระจกแล้วก็ประตู แบ่งเป็นสามโซนด้วยกันนะคะ ตรงนี้จะเรียกว่า ตรงนี้จะเรียกว่าเป็นโซนห้องโถงค่ะ นี่ แล้วก็จะมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องครัวแยกนะคะ ภายในห้องทั้งหมดนะคะ เฟอร์นิเจอร์ครบ พร้อมใช้งานได้เลย เฟอร์นิเจอร์มีอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ built-in ไว้ทั้งห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางทีวี ชั้นวางของหนังสงหนังสือ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ไฟฟ้าภายในห้อง แสงสว่างต่างๆ พร้อมใช้งาน มีแอร์ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะ ห้องโถงมีแอร์เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะไปห้องนอน มาห้องครัวก่อนค่ะ มีมุมนั่งรับประทานอาหารเล็กๆนะคะ โต๊ะอาหารเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดตรงนี้เจ้าของยกให้ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ก็ยกให้เช่นกันค่ะ มีไมโครเวฟค่ะ เอาจริงๆแล้วตรงนี้นะคะ เราซื้อเสร็จแล้วเราก็ปล่อยเช่าได้เลยนะ เดือนหนึ่งก็ประมาณนะคะ ต่ำๆก็ แปดพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตรงนี้จะเป็นมุมห้องครัวนะคะนี่ มีเตาแก๊สไฟฟ้า มีล้างจาน มีตู้เก็บของที่เก็บจาน แล้วก็จะเป็นตู้แขวนทั้งหมด built-in ไว้เรียบร้อยแล้ว ตู้เย็นตรงนี้ก็ให้เช่นกัน มีผ้าม่านติดไว้เรียบร้อยนะคะ ห้องครัวตรงนี้เจ้าของได้มีการนะคะ ปูกระเบื้องไว้ แล้วนะคะนี่ อ่า มีผ้าม่านติดนะคะ มีตู้นะคะ ติดตามผนังแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่เลย สิ่งที่เห็นอยู่นะคะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเจ้าของยกให้ค่ะ มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้จะมีระเบียงค่ะ อู้ เย็นมากๆเลย มีระเบียงตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้เขาเรียกอะไร แอร์ ตู้คอม คอมนะคะ จะติดอยู่ตรงนี้ สองตัวด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ เรียกได้ว่าเราซื้อเสร็จแล้วปล่อยเช่าได้ทันทีเลยนะคะ การลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์คือดีที่สุดเลยนะทุกคน นี่ค่ะ ปูกระเบื้องนะคะ นอกชานไว้ทั้งหมดเรียบร้อย มีไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลย ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะเห็นถนนหนทางที่กลับรถทั้งหมดเลยนะคะ สนามบินดอนเมืองนะคะ ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณนะคะ สิบกว่าโลเท่านั้นเอง ปั๊มปตท.อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะคะ รวมถึงตรงนี้ค่ะทุกคน ห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้เรามากๆ แล้วก็มีคอนโดเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ นี่ อ่า นี่ก็จะเป็นอาคาร เอ นะคะ บรรยากาศที่เรามองเห็นจากห้องเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออะไรโอไม่แน่ใจนะคะ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ ที่ระเบียงเทอเรสตรงนี้ อ่า ตรงนี้โอก็แพลนให้ทุกคนนะคะ ชมห้องครัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตู้ทั้งหมดพร้อมใช้งานเลยนะ อ่ะ อุ๊ย เปิดยังไงอะ อ่า เปิดจากทางนี้นะคะทุกคน มีการเก็บนะคะ อุปกรณ์ต่างๆไว้ ตอนนี้ห้องนี้ไม่ได้ปล่อยเช่า แล้วก็ไม่มีคนอยู่นะคะ เดิมตรงนี้เจ้าของให้ลูกๆอยู่ ตอนนี้ก็ลูกๆย้ายไปอยู่ที่อื่นกันหมดแล้วนะคะ อาจจะไปทำงานหรือว่าไปใช้ชีวิตข้างนอกเนาะ นี่ นี่คือห้องโถงนะคะ แพลนให้ทุกท่านเห็นอีกรอบหนึ่งนะคะ พื้นค่ะ อ่า ตรงนี้จะเป็นทางเข้าห้องนอนค่ะทุกคน เข้าออกห้องนอนก็จะเป็นประตูนะคะ มาตรฐานทั่วไป แปดสิบคูณสองเมตรนะคะ นี่ มีเตียง มีที่นอน มีผ้าม่านแบบสองชั้นเรียบร้อย มีแอร์ มีที่วางของตามมุมต่างๆภายในห้องนะคะ นี่ โต๊ะอ่านหนังสือเขียนหนังสืออยู่ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่งนงแต่งหน้าแต่งตัวอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เต็มห้องเลยนะคะ ข้างในนี้จะมีหนึ่งห้องนอนค่ะ ข้างในนี้นะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะคะ สรุปคือคอนโดแห่งนี้นะทุกคน พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลย สามสิบเอ็ดจุดห้าสอง ตารางเมตร หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว แล้วก็หนึ่งระเบียง ภายในห้องน้ำนะคะก็ถือว่าตกแต่งได้ทันสมัยแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะคะ สังเกตจากเคาน์เตอร์นี่เลยค่ะ เคาน์เตอร์ห้องน้ำนะคะ เป็นลายหินอ่อน มีกระจกสองหน้านะคะส่องความสวยความหล่อเนาะ แล้วก็มีชั้นวางของตรงนี้นะคะ มีที่แขวนผ้าตากผ้า แล้วก็จะมีมุมตรงนี้นะคะทำธุระส่วนตัว ห้องน้ำมีการแบ่งโซนเปียกกับโซนแห้ง พื้นปูกระเบื้องนะคะ ไม่ลื่นค่ะทุกคน โซนเปียกก็คือจะเป็นโซนที่เราอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยอุปกรณ์ภายในห้องนะคะ น้ำทุกอย่างครบเลยนะนี่ ห้องน้ำอันนี้นะคะ อยู่ภายในห้องนอนเลยนะ นี่สะดวกสบายมากๆ ปูกระเบื้องตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเพดาน แล้วก็มีช่อง service ใต้ฝ้าตรงนี้ด้วย นี่คือเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำ ชั้นวางของต่างๆ ตรงนี้พร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะ ชักโครก แพลนให้ทุกท่านนะคะ ได้เห็นอีกรอบหนึ่งเนาะนี่ ตกแต่งภายในห้องน้ำน่ารักน่ารักนะคะ มีพัดลมดูดอากาศอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมนะคะ ล้างมือล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ได้เลย ตรงนี้จะเป็นประตูที่ออกเข้ามาค่ะ ราคาคอนโดแห่งนี้นะคะ ทุกคนถือว่าไม่แพงเลยนะ ไฟฟ้าสว่าง ไฟฟ้าแสงสว่างภายในห้องนอนตรงนี้มีทั้งหมดนะคะ สามจุดด้วยกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยนะว่า มันจะมืดไหมนะคะ ขึ้นอยู่ว่าเราจะเปิดในระดับไหนเนาะนี่ ทุกอย่างที่เห็นอยู่ภายในห้องเจ้าของยกให้นะคะ นี่เลยค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องริม เราสามารถที่จะเปิดหน้าต่างได้นะเนี่ย มีผ้าม่านสองชั้นนะคะ ชั้นแบบกรองแสงแล้วก็ชั้นแบบอ่าให้เราแบบว่า มองเห็นข้างนอกแบบลางๆ หรือว่าคนข้างนอกเปิดไม่ได้ค่ะถนัดอ่ามือไม่ถนัดนะคะ ไม่ถนัด แต่จริงๆก็คือเปิดได้หมดเลยนะคะ เพื่อเราละจะได้รับลมธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใช้แอร์ตลอดเนาะนี่ อ่ะ โอเคค่ะทุกคนการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลยเนาะในราคาจาก สองล้านสองแสน บาท ตอนนี้ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ราคานี้เป็นราคาที่เรารวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยค่ะค่ะ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ ถือว่าเป็นคอนโดที่น่าลงทุนมากๆเลยนะ นี่ ครบเครื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็รวมถึงความปลอดภัยภายในห้องทั้งหมดตรงนี้ นี่เลยค่ะ ห้องนอนห้องครัว ห้องรับแขกหรือว่าห้องโถง โอเคค่ะ การพาชมก็น่าจะประมาณนี้เลย ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ด้วยเรื่องของคอนโดแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับคอนโดราคาถูกๆ พร้อมลงทุนแบบนี้อีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคน